อย่างการเล่นเมื่อกี้เนี่ย ผมจะประกอบด้วย หลายคน จอร์จเบนสัน จอร์จเบนจอร์จเบนสันก็คือจอร์จเบนสันเนี่ยจะจะชอบประมาณนี้คือผมมาชอบจอร์จเบนสันแล้วก็ จอร์จเบนสันมันจะชอบแบบว่ามันก็คือมันจะใช้นิ้วโป้งถูกไหม มันใช้นิ้วโป้งแล้วเวลาข้อข้อดีของนิ้วโป้งคือมันจะไต่ลงมา อ่าเวลามันไต่ลงปุ๊บปุ๊บปุ๊บตึงตึงตึงมันจะเป็นเม็ดใช่ไหม มันก็คล้ายๆเวสนั่นแหละแต่ว่าเวสมันจะ มันจะอีกคล้ายๆกันแต่ว่านี่คือแบบ feel จอร์จเบนสันก็คือเราเล่นแบบ อะไรเงี้ยอ่ะแล้วเราพอพอเราจับ root ได้แล้วก็ต่อยตุ๊ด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 ต่ออะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้ที่ใช้นิ้วโป้งเนี่ยไม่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 ใช่ไม่ใช่จอร์จอ่ามือซ้ายเนี่ยไม่ใช่จอร์จ มือซ้ายนี่จะเหมือน เหมือนทาฟาโลมั้งเหมือน feel ทาฟาโลหรืออะไรอะไรสักอย่างแต่ว่ามือซ้ายเนี่ยไม่ไม่ได้ก๊อปเพราะว่ามือซ้ายเนี่ยก๊อปบลูก็คือบลูมันจะเล่นแบบนี้ ใช่ไหมแล้วก็คือเราเล่นบลูก่อนแล้วก็มาเล่นแจ๊ส เราก็ใช้ไอ้ความเนี้ยมาเพราะเราชอบแบบนี้แต่จอร์จสันมันจะไม่ได้เล่นไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้นิ้วโป้งแต่มือมือขวาเนี่ยคือจอร์จ คือการไล่เสียงมาเนี่ย มาอย่างการเล่นคอร์ดลักษณะแบบ การสมมุติว่าการการ change การ change อ่า change root หรืออะไรในขณะที่แบบในขณะที่ที่ที่อ่าหมายถึงว่ามันจะมี root อยู่คือข้างบนใช่ไหมข้างข้างล่างก็คือมันจะเป็นคอร์ดหรือหรือ top note อะไรเงี้ยการ keep top note แล้ว change root หรือ change root หรือว่า keep root change top note ไอ้คำว่า change คำว่าอ่า อ่า keep keep root change change top top note ก็คือสมมติ top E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  flat มันเป็นนี้ใช่ไหม อ่า keep อ่า keep top note ไว้ก็คือตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็ change root ก็คือ อ่า ง่ายมา Rise in the morning, rise in the morning sun เห็นนะก็คือ ไม่บังวะ เนี่ย change change top note ไปเนี่ย เห็นนะคือเนี้ยนี่คือนี่คือโจแพสใช่ไหมเหมือนที่โจแพสที่มันเล่น อ่านี่คือนี่คือโจแพส อ่ามีกี่คนละ มีจอร์จเบนสันมีโจแพส อ่าแล้วมีใครอีกกันนะ มีเวสอ่าที่ไปเล่นนะ ที่มันจะมีแทรกขึ้นมาแบบ อะไรพวกอย่างเงี้ยคือนี่คือโจแพดเอ้ยไม่ใช่โจแพดนี่คือเวส อะไรที่ใส่เนี่ยถ้าโจแพดมันก็จะ feel หนึ่งแล้วก็จะมีไข่อีกนะ รู้สึกเวลาเล่นแล้วมันนึกนึกถึงหลายมันมันมันจะมี การผสมอยู่ จริงๆก็ไปไฮบริดแบบเล่นเล่นเล่นนี่เหมือนกันนะเล่นแบบเวสเอ้ยเล่นแบบจอห์น นี่เหมือนกันแต่ว่า อ๋อเหมือนนี่นี่ เอ่อมันจะมีคนชื่ออะไรมาตินมาตินเทเลอร์เคยเคยดู ไอเนี่ยผมได้มาจากมาตินเทเลอร์ใช่ป่าวะน่าจะมาตินเทเลอร์มั้งที่มันเล่น fingerstyle อ่ะแจ๊สอ่ะก็คือได้ได้วิธีจับ pick จากเขามาก็คือ สมมติเรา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 จับ pick งี้ใช่ไหม แล้วเวลาเราจะซ่อน เวลาเราจะไปกลับไปเล่น finger เราจะฟึบงี้ อ่าใช่ไหมแล้วก็หยิบ pick ออกมา อ่าแต่ว่าเราคือผมเอาแค่วิธีวิธีซ่อน pick หรือวิธีเก็บ pick อะใช่ไหม อย่างโจแพ้มันจะคาบมั้งบางคนก็กำ บางคนก็กำแล้วก็ เหมือนกำแล้วก็ ใช้สามนิ้วอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกัน แต่ผมจะเป็นแบบแบบไอ ไออะไรวะไอ ชื่ออะไรวะเทเลอร์เนี่ยเออนั่นน่ะเนี่ย เนี่ยก็จะได้มากี่คนเนี่ย เอาไหม เอ่ออยากรู้เหมือนกันว่าเรามีกี่คนในเพลงเมื่อกี้นี้ มีจอร์จเบนสันมีโจแพส มีเอ่อ เวสมี มาร์ตินเทเลอร์ อ่ามีเนี่ยสี่สี่สี่คนในวิธีการเล่นแบบเมื่อกี้นี้อ่า แต่ว่ามันจะมาโดยที่เราเราไม่ได้เราไม่ได้แบบไปไปไปคาดหวังว่ามันจะมานะ หมายถึงว่ามันก็ออกมาเองอะลักษณะแบบเนี้ย อืม ก็ดีเหมือนกันคือคือไม่เคยไม่เคยไม่เคยวิเคราะห์ตัวเองเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยมันมันมายังไงอะไรเงี้ยคือนึกนึกได้แล้วแบบเหมือนเราเราเล่นแล้วเราฟังแต่เนี้ยคือคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยที่ที่ผมอยากให้ทุกคน ทำให้ได้หรือว่าหรือว่าอ่า หรือว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือไปสู่จุดตรงนั้นให้ได้อ่ะคือมันไม่ใช่ไปสู่หรอกคือเลือกผมอยากให้แค่เนี่ยคือคนที่คนที่อาจจะเป็นแนะนำแล้วกันจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยคือเวลาการที่เราเล่นแล้วเราแบบ เปิดอ่ะหมายถึงว่า เราเปิดเราไม่ได้นึกถึงอะไรอ่ะเวลาเราไม่นึกถึงอะไรปุ๊บเนี่ย หูเรามันจะเปิด เวลาเล่นตีเราจะนึกได้อย่างเดียวถ้าเกิดเรานึกว่าคอร์ดอะไรจับตรงไหนหรือว่าสเกลอะไรหรือว่าจุดตรงไหน เราจะนึกได้แค่อย่างนั้นแล้วหูเราจะดับ มันเราจะไม่ค่อยได้ยินแล้วโอเคมันไม่ได้หมายความว่าเรามาปิดหูแบบไม่ได้ยินนะแต่ว่ามัน การได้ยินมันจะน้อยลงแต่ถ้าเกิดว่า เราโฟกัสแค่เราเราได้เราโฟกัสการได้ยินอย่างเดียว แล้วเราก็เล่นไป ผมอาจจะจำคอร์ดไม่ได้เยอะแยะทุกจุดเล่นคอร์ดผิดแต่ว่ามันพอถ้าผิดปุ๊บมันก็วิ่งต่อไปหาที่ถูกได้เพราะว่าเราเราได้ยินอ้าวผิดนี่ ใช่ไหม เหมือนผมบอกทุกคนหรือบอกไม้หลายๆรอบเลยทุกคนหลายๆรอบก็คือ ถ้าเราเล่นผิดอ่ะ มันคือไม่ผิดเว้ย ถ้าในในการ improvise นะ การ improvise เนี่ยเล่นผิดคือไม่ผิดเพราะอะไรเพราะว่า ถ้าคุณเล่นผิดเนี่ย ถ้าคุณเล่นผิด คุณก็จะรู้ว่ารอบหน้าคุณก็จะไม่เล่นไม่เล่นแบบนั้นนึกออกปะ หรือรอบหน้าเสือกไปเล่นแบบนั้นอีกก็ไม่เป็นไรก็รอบต่อไปรอบต่อไปเสือกเล่นแบบนั้นอีกรอบที่สาม รอบสามเสือกเล่นแบบนี้ก็รอบที่สิบ อาจจะไม่เล่นแบบนั้นแต่ถ้าเกิดเราเล่นไปแล้วเราคิดว่าเอ้ยเอ้ย มองเป็นรูปสเกลแล้วเราคิดว่ามันเอ้ยอย่างเงี้ยคือถูกเพราะว่าอาจารย์บอกถูกว่ะ แล้วเราก็จะไม่รู้เลยว่าเราถูกจริงหรือเปล่าเว้ย เพราะว่าอะไรรู้ไหมการที่ถูกจริงไม่จริงเนี่ย สำหรับผมอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่คนออกเกรดเพราะว่าเราเล่นดนตรีมันไม่มีใครออกเกรดถูกปะ ฉะนั้นเนี่ยคน คนที่มันจะบอกว่าเราถูกหรือผิดก็คือคนที่ฟังเราเว้ยเออนึกออกปะปฏิกิริยา ของการฟังของเราว่าเขาให้ฟังแล้วเขาเพลินไหมหรืออะไรหรือแม้กระทั่งคนที่มันจะบอกว่าเราถูกหรือไม่ถูกหรือจะให้เกรดก็คือนี่คนให้เกรดคือหูกูเนี่ยหูเราเลยนะใช่ไหมเนี่ยมันคือสิ่งที่สิ่งที่อ่าในเวของผมเป็นแบบนี้ซึ่งผมก็จะคือเชิญชวนให้ทุกคนเปิดหูเปิดเท่านั้นเองแต่ถ้าใครต้องศึกษาต้องเรียนก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือคุณก็ต้องเอาใจอาจารย์เพื่อให้ได้เกรดนั่นก็อีกนั้นอีกเรื่องหนึ่งไม่เกี่ยวกัน ถ้าเกิดว่าเราแบบโหเราเล่นแล้วเราฟังแล้วเพลินอะไรเงี้ย ผมว่ามันจะเป็นสุนทรียะที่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 เพลินนะนะที่เราไม่ได้นึกถึงว่าแบบว้ากูเล่นผิดอีกแล้วว้าอะไรเงี้ยลักษณะอย่างเงี้ย